ตาหน้ารักเออเออ
ไม่มีสิ
เออ นะ เจ้าค่ะ
มึงเคยเห็นหรือไง
รับตังค์
น่า อะ
รับตังค์
ไป
มาแล้ว
ยิบยิบยิบ
มาเจ้าค่ะ
ใจเย็นๆก่อนจ้าแม่ผีเสื้อ ฉันไม่เห็นหรอกฉันก็ว่าอยู่แถวนี้เป็นประจำของพวกฉันอยู่แล้วแหละจ้า
ไม่เห็นแน่นะ
ไม่เห็น ไม่เห็น
ลุกลี้ลุกลน
ว่ายมาไกลมันเหนื่อย
เยอะเยอะเยอะ
แม่ผีเสื้อก็แม่ผีเสื้อหน้าตาสวยซะขนาดนี้หากแม้ว่ามีลูกก็ต้องหน้าตาน่ารักน่าชังนะเจ้าค่ะ
ใช่จ้า
เจ้าค่ะ
กูจะถามมึงครั้งสุดท้าย ว่ามึง เห็นลูกเห็นผัวกูหรือเปล่า
ไม่เห็นเจ้าค่ะ
ไม่เห็นเลยจ้า
ไม่เห็นจริงๆเจ้าค่ะ
ตอนไหน
แม่ผีเสื้อทำไมพูดอย่างนี้นะเจ้าค่ะนี่ฉันไม่รู้ไม่เห็นจริงๆนะเจ้าค่ะไม่รู้เรื่องเลยเจ้าค่ะ
ถ้ามึงไม่รู้ไม่เห็น แล้วมึงสองตัว ว่ายทวนน้ำมาทำไม
เมียพี่
กล้าโกหกกูอีกแล้วเหรอ
ไม่มีเสื้อปล่อยฉันสองคนไปเถอะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
นางผีเสื้อเบื่อหู รู้เท่าถึง พวกมึง ตอแหล คิดแก้ไข
ใจเย็นๆก่อนจ้า
พูดนี่ชี้โนนออกวุ่นไป ถ้าไม่ใจ ร้อนรนไม่กลัวกู
ฉันสองคนไม่เห็นอะไรเลย
ไม่กล้าบอกกูแล้วเหรอฮะ
ฉันไม่ได้หลอกจะไม่มีเสื้อใจเย็นๆก่อน
กล้าหลอกจริง กูจะจับ หักขา ฉีกท้องแขน ให้หอยแข็งแล้วกินสิ้นทั้งคู่ แล้วปากทองตาทางทองสีทูออกไว้หู แหวนนางแล้วดังไฟ
ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยจ้ะปล่อยฉันสองคนไปเถอะ อย่าทำอะไรฉันเลย
ไม่บอกกูใช่ไหม
ฉันไม่รู้จริงๆ
มาดิ
เดี๋ยวปล่อยนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยว
ปล่อยนะปล่อยนะเจ้าค่ะ
ปล่อยนะ